สวัสดีครับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับผมสุทัศน์เพ็งทลุง นักผจญเพลิงประจำอาคารสูง ตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับชุดดับเพลิงที่นักผจญเพลิงใช้ในการเข้าร่วมระงับเหตุ นะครับ รวมไปถึงวิธีการสวมใส่ วิธีการจัดเก็บ นะครับ และพาไปทำความรู้จักกับเจ้าตัว เอส ซี บี เอ ว่ามีความหมายอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร ทำไมจะต้องใช้ตัว เอส ซี บี เอ ในการ เข้าไปในสถานที่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอทุกท่านตามผม ไปดูเจ้าชุดดับเพลิงกันได้เลยครับผม ไปกันเลย ครับผมก็มาถึงแล้วครับ ชุด ดับเพลิงที่เหล่านักผจญเพลิงต้องใช้สวมใส่ ในการเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาบอกว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างในชุด ดับเพลิงนะครับ หรือชุดผจญเพลิงสำหรับนักนักดับเพลิงนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเสื้อนะครับเสื้อ อันนี้เรียกว่าเสื้อเสื้อเสื้อนักดับเพลิงเสื้อสูทนะครับ อันที่สองก็คือ ฮูดนะครับ อันนี้คือฮูด เรียกว่าฮูดเอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็คือว่าเอาไว้ สวมใส่ ศีรษะนะครับ เพื่อลดความร้อนปิดบังใบหน้าและก็ศีรษะแล้วก็เส้นผมของ นักผจญเพลิงนะครับ อันนี้เรียกว่าฮูดบางรุ่นนะครับก็จะมีติดอยู่ที่เสื้อเลยนะครับ แต่ สำหรับ ชุดนี้จะเป็นฮูดแยกนะครับ เป็นฮูดแยก อันนี้เรียกว่าฮูด ครับ อันถัดมาก็คือกางเกง นะครับ อันนี้ก็คือกางเกง นะ กางเกง นะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ข้อสังเกตนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง ดังนั้นเวลาสวมใส่นะครับอย่าใส่ผิดด้านนะครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตัวมันใหญ่ แต่อย่าใส่ผิดด้าน สังเกตข้อสังเกตนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง อันถัดมาก็คือ ถุงมือ นะครับ อันนี้คือถุงมือซ้ายขวานะครับ ถุงมือซ้ายขวา เนาะ ต่อจากถุงมือ ก็จะเป็นหมวก นะครับ เป็นหมวก safety นะครับ จะเห็นว่าจะมีผ้าที่ อยู่ด้านหลัง อันนี้คือผ้ากันไฟนะครับ เอาไว้ปกปิดต้นคอของนักผจญเพลิง เวลาเข้าสถานที่ที่มีความร้อนหรือสถานที่ที่มี เหตุเพลิงไหม้นะครับ แข็งแรงนะครับ ต่อการตกหล่นใส่ของวัสดุของแข็งนะครับ ด้านในก็จะมีโฟมนะครับ เป็นโฟมรองศีรษะอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือหมวกนะครับ หมวก นะฮะหมวก อันถัดไปก็คือ รองเท้ามีสองข้าง นะครับ รองเท้านะครับจะประกอบไปด้วย วัสดุที่ กันไฟนะครับ แล้วก็กันความร้อนอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมี ลักษณะการทำที่พิเศษขึ้นมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็หัว หัวรองเท้า เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กตัวนี้นะครับ พื้น หนานะครับ ออกแบบมาเพื่อเข้าในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ หรือพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้ นะทนความร้อนได้สูงตัวนี้นะครับ อันนี้คือรองเท้า ครับ ก็จะเห็นได้ว่าหมดแล้วนะครับองค์ประกอบของ ชุดนักผจญเพลิงนะครับ สุดท้ายก่อนที่ผมจะไปเรื่องของวิธีการสวมใส่นะครับ ผมก็มีข้อเสนอแนะสำหรับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ ที่จะจัดหาวัสดุอุปกรณ์ ป้องกันส่วนบุคคลให้กับเจ้าหน้าที่หรือพนักงาน ที่อยู่ภายในอาคารของท่าน จริงๆแล้วชุดดับเพลิงเนี่ยมีหลายชนิดมีหลายยี่ห้อมีหลายมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านพิจารณาเรื่องของการ ได้มาตรฐานการรองรับและสามารถใช้งานได้จริง เพราะจริงๆแล้วก็มีหลายราคานะครับ ขอให้เลือกเกรดที่ราคาอยู่ในระดับที่พอที่จะรับได้และก็คุ้มกับการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงชีวิตเข้าไปในพื้นที่ ที่มีเหตุเพลิงไหม้เวลาที่มี เหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นจริง นะครับ เพราะว่าราคาที่ สามารถที่จะจับต้องได้เนี่ยน่าจะราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ ดังนั้นวิธีพิจารณาก็อยากจะขอฝากนะครับว่าขอให้พิจารณาให้เหมาะสม สำหรับท่านที่ เป็นผู้ประกอบการเองหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของวิธีการสวมใส่นะครับ ว่าเราจะสวมใส่อะไรก่อนอะไรหลัง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม เอาละครับ ทีนี้คราวนี้เราก็มาถึงเรื่องของวิธีการสวมใส่ชุดดับเพลิงของนักผจญเพลิงนะครับ เอ่อ เมื่อเราทราบว่า ชุดดับเพลิงนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้ว ทีนี้ก็คือวิธีการสวมใส่ให้ถูกต้องและ รวดเร็วนะครับ เพราะว่า ไฟหรือสถานที่เกิดเหตุหรือไฟภายในอาคารไม่สามารถที่จะ รีรอหรือล่าช้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสวมใส่อันไหนก่อนอันไหนหลังและกระชับเวลาให้มากที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันดับแรกเลยเมื่อมาถึงสถานที่จัดเก็บชุดดับเพลิงนะครับ ท่านจะต้องรีบสำรวจหรือเคลียร์ตัวเองมาตั้งแต่ระหว่างทาง เพราะในขณะที่ท่านสวมใส่ชุดเข้าไปแล้ว ท่านไปที่หน้างานแล้วท่านไม่สามารถที่จะ เคลียร์ตัว หรืออาจจะบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก่อนที่จะมาถึงหรืออยู่ หน้าที่พื้นที่เก็บชุดดับเพลิงสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีอะไรที่จะต้องเอาออกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ด้านนอกนะฮะ วิทยุถอด ไฟฉายถอดนะครับ เขาวางไว้นะครับ ดูด้วยความรวดเร็วนะครับ อ้าวไขควงนะครับเพิ่งไปยืมมาว่าจะไปซ่อมหลอดไฟ อ้าวคัตเตอร์นะครับ ว่าจะเอาไปกรีดกระดาษนะ อ้าว อันนี้ปาก ปากแบนอันนี้ปากแฉกนะครับโอเค หมดหรือยัง อ๋อยัง โอ้โหอันนี้กรรไกรเพิ่งไปยืมมาจากแผนกต้นไม้ว่าจะเอาไปตัดต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้ หมดหรือยัง ตรวจด้วยความรวดเร็วนะครับด้วยความรวดเร็ว อ๋อ เจออีกนะครับอันนี้คือ <laughs> กรรไกรจะเอาไปตัดกระดาษนะครับโอเค เอาละครับทุกๆท่านครับตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนของการ สวมใส่ชุดดับเพลิงนะครับหลังจากที่เรามีการเคลียร์สิ่งของแหลมคม นะครับออกจากร่างกายของเราเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คือขั้นตอนของการสวมใส่ชุดดับเพลิง ด้วยความรวดเร็วและกระชับนะครับรักษาเวลามากที่สุด นะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ใส่สามสิ่ง พร้อมกัน บางคนอาจสงสัยว่าใช่หรือครับพี่มันสามารถทำได้หรือครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับสามสิ่งพร้อมกันฮู้ดกางเกงและก็รองเท้านะครับก่อนอื่นเลยไปถอดรองเท้าก่อนครับ ผมเริ่มเลยนะครับ สามสิ่งพร้อมกัน ฮูดนะครับ ตรงสันนี้อยู่ที่คิ้วนะครับ ตรงนี้อยู่ใต้คางนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จับดึงกางเกงขึ้นมานะครับ รูดซิป ดึงขึ้นมา จัดสาย ระเบียบสายให้เรียบร้อย ดึงรูดขึ้นมาที่บ่า ที่ไหล่นะครับ ที่บ่า นี่นะครับ ดูจัดเรียงให้สวยงาม นะครับ รูดซิปให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้ทำให้ดูช้าๆนะครับ เพื่อ ความเป็นระเบียบด้วยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ฮูด กางเกงและรองเท้านะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็คือเสื้อนะครับ คือขั้นตอนที่สองสวมเสื้อหยิบเสื้อขึ้นมานะครับ ปลดล็อกทุกอนูของเสื้อออกให้หมดนะครับ แล้วก็สวม ด้วยความรวดเร็วนะครับ สวมเข้าไปแขนเสื้อจะมีที่ล็อกนิ้วนิ้วโป้งนะครับ ตรงนี้ สวมให้มันโดนเข้าไปในร่องนะครับ นะครับ สะบัดอีกข้างหนึ่งมาด้วยความรวดเร็วเหมือนกัน นะครับ เข้าในร่องหมดแล้วทั้งสองข้างนะครับ รูดซิปติดกระดุมติดตีนตุ๊กแกให้เรียบร้อย ติดตีนตุ๊กแก นะครับ ขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่สองเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไป คือ หน้ากากนะครับ หน้ากาก นี่นี่คือหน้ากาก กันสารพิษนะครับ กันควันไฟที่จะ เข้ามาสู่สายตาเรา นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ คล้องคอไว้ก่อน ยังไม่ต้องสวมนะครับ ส่วนสายรัดให้กลับจากด้านหลังมาไว้ด้านหน้า อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยเตรียมไว้ นะครับ หลังจากนั้นนะ ยกตัวเจ้า เอส ซี บี เอ ขึ้นมา เอส ซี บี เอ นะครับ ลักษณะของการจัดเก็บนะครับ ต้องวางตัว วาล์วนะครับ ตรงนี้คือวาล์ว เนาะตรงนี้วาล์ว วางไว้ด้านบนเสมอวิธีการวางนะครับ เวลาเราสวมไปตัววาล์วเนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างนะครับ เรามาดูวิธีการกันครับ นับหนึ่ง สอง สามเริ่มเลยหนึ่ง สอง สาม จับขึ้นมายกหุบแขน ผายไหล่ ปล่อยลงไป เรียบร้อยครับ นะฮะ เรียบร้อย ทีนี้ ดึงให้กระชับนะดึงให้กระชับไหล่ยกดึง นะครับ ยกดึง อ่ากระชับไหล่เรียบร้อยนะครับ รัดเอว อันนี้คือวิธีการสวมใส่ เอส ซี บี เอ ที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ประกอบนะครับ ประกอบตัวนี้เขาเรียกว่า ตัววาล์วเปิดอากาศนะครับประกอบตัววาล์ว เข้าไป ปึ๊บนะครับเปิดวาล์วปึ๊บ แล้วเรากดตัวพอสไว้ กดตัวพอสไว้นะครับหรือการตัวปิดกั้นอากาศไว้สัก ครู่หนึ่งนะครับแล้วพอเราพร้อมที่จะใส่เราก็ใส่เข้าไปเลยครับปึ๊บ
นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือมีอากาศเข้าไปแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ ไล่ดึง ให้กระชับกับหน้าเรา นะครับทั้งหมดมันจะมี สี่จุด ไล่ดึงให้ออก อันนี้ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวออกซิเจน นะ นะ เป็นอย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นทำไงตัวนี้คือ ตัวมาตรวัดนะครับว่ามีออกซิเจนอยู่ใน ถังออกซิเจนเนี่ยกี่บาร์นะครับ หลังจากนั้นหยิบหมวกขึ้นมานะครับ สวมใส่หมวก ให้เรียบร้อย สายลอดใต้คางมานะ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับสำหรับ การสวมใส่ หน้ากาก นะครับ สุดท้ายถึงจะเป็นถุงมือนะครับใส่ด้านที่ ไม่ถนัดก่อน นะสวมใส่ด้านที่ไม่ถนัดก่อน ให้ ตัวผ้าเนี่ย นะครับ ทับกับตัวผ้าที่อยู่ด้านในเสื้ออีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาตัวเสื้อใส่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นการ สวมใส่อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าถุงมือเนี่ยเป็นอะไรที่ มันใหญ่นะครับมันใหญ่กว่ามือ อันนี้คือเรียบร้อย ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือ วิธีการถอดนะครับก็เริ่มจากถุงมือก่อน นะ ถุงมือ หมวก นะครับแล้วก็ปลดล็อก สาย นี่นะครับต้องเป็นแบบนี้ ฟังเสียงการทำงานของออกซิเจนนะครับ ตัวนี้คือตัว ปล่อยหยุด นะครับ ถ้าเราไม่หายใจก็แสดงว่า ออกซิเจนไม่มีการเข้าไปแต่ถ้าเราหายใจ นะครับอันนี้ก็จะเป็นออกซิเจนที่เข้าไป นะ นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องของของตัว เอส ซี บี เอ ที่เข้าไปนะครับ เมื่อเรา จะปลดออกนะครับเราจะปลดออก เราก็แค่กางมันออก ข้างละนิดนะครับ มันก็จะสไลด์ออกให้เราเอง นะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน ดึงมันขึ้นมา แล้วมันก็จะสไลด์ มันก็จะมีอากาศเข้าไป เสร็จปุ๊บให้เรากดหนึ่งที ตอนนี้อากาศก็จะไม่เข้าไปในตัวหน้ากากเรา หยุดการทำงานของตัว เอส ซี บี เอ เรียบร้อย นะครับ เราก็ไล่ปลด นะเราก็ไล่ปลด ไม่ปลดไปสไลด์ออก นะครับ สไลด์ออกเรียบร้อย นะครับ อ่าอันนี้ก็คือปลดออกมาแล้วเรียบร้อย วิธีการปลดนะครับ นะ มันก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ นะครับเดือยล็อกตัวนี้ เราก็กดมันลงไปหนึ่งทีหมุนออกนี่มันก็จะหลุดออกจากกัน นะครับ อ่า แล้วก็ปลดเข็มขัด นะครับ ตอนเอาลงนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเหวี่ยงมันมาด้านหน้า นะ เอาลงออกออกแบบง่ายๆนะฮะ นี่ เรียบร้อย วางไว้ นะครับ แต่เวลาใส่ เราจะต้องวางวาล์วไว้ด้านบนเสมอเพื่อให้เรายกแล้วสามารถที่จะ สไลด์ลงไปได้ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการสวมใส่ชุดดับเพลิงนะครับอย่างรวดเร็วนะแต่ว่าผมทำให้ดูแบบช้าๆนะครับเพื่อทุกท่านจะได้สามารถที่จะไปซ้อมใส่ได้แล้วก็ ฝึกในเรื่องของการกระชับเวลาซึ่งเวลาที่กำหนดในการสวมใส่ชุดดับเพลิงไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสามศูนย์ นาทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายเรื่องของตัว เอส ซี บี เอ